เมตรห้าสิบเซนติเมตรเพื่อเตรียมรับมือนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยถูกน้ำเหนือไหลลงมาท่วมสูงเกือบสองเมตรก็ต้องทำเขื่อนให้สูงเพื่อที่จะป้องกันตรงนี้นะคะวันนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ลงพื้นที่ไปที่พิษณุโลกพิจิตรแล้วก็นครสวรรค์ด้วยนำถุงยางชีพมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะที่บ้านวังกุ่มนะคะอำเภอบางระกำคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนั่งเรือเข้าไปในหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงด้วยค่ะส่วนภาคอีสานก็ยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำสาขาต่างๆอย่างที่อุบลราชธานีนะคะผู้ว่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นสำรวจแล้วพบว่าระดับน้ำโขงในแม่น้ำแล้วก็แม่น้ำชีแม่น้ำมูลก็เริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่บางส่วนแล้วด้วยค่ะขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมรับมือน้ำจากเขื่อนจากประเทศจีนช่วงระหว่าง ยี่สิบ สิงหาคมนี้อาจจะทำให้น้ำท่วมอีกระลอกหนึ่งได้ด้วยค่ะก็มีรายงานถนนพังเสียหายจากกรมทางหลวงด้วยนะคะที่เขาบอกว่ามีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายกว่า ยี่สิบสาม จังหวัดมูลค่ากว่า เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วก็ถนนที่ไม่สามารถสัญจรได้ก็คือสุโขทัยเนี่ยมีสองเส้นทางถนนหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าห้า สวรรคโลกสุโขทัยนะคะผู้ชมที่จะใช้เส้นทางนั้นก็แนะให้ใช้ทางเลี่ยงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง กำแพงเพชรน่านแทนนะคะอีกเส้นหนึ่งก็คือถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองเก้าสาม สุโขทัยบางระกำก็แนะให้ใช้หมายเลข หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง แทนนะคะเพราะว่าถนนโดนน้ำท่วมไม่สามารถใช้การได้ค่ะ
ครับส่วนครอบครัวข่าวสามนะครับยังคงเดินหน้าเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอสบเมยและก็อำเภอแม่เสลียงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งแบ่งเส้นทางในการเข้าไปช่วยเหลือมีอยู่สองชุดนะครับเส้นทางแรกเนี่ยตำบลแม่สาบแลบอำเภอ